สวัสดีเพื่อนๆกับ Shopee Affiliate ตอนที่ สี่ ครับผมสำหรับตอนที่ สี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆนะครับในการจัดชุด Collection ครับผม การจัดชุด Collection ในการที่เอาไปแชร์เนี่ยเวลาเราแชร์ใช่ไหมมีสินค้าเยอะๆเนี่ยเราเอาไปแชร์บางทีลิงก์มันเยอะใช่ไหมเอาไปแชร์นะครับผมเพื่อให้ลูกค้ามากดเนี่ยจึงบางทีมันเยอะนะครับหลายลิงก์ลูกค้าก็กดไม่หมดนะครับ เราสามารถนะครับผมรวบรวมสินค้านะครับเข้าสู่ ในส่วนของ Collection นะครับใน Shopee Affiliate ได้นะ เราสามารถจัดชุด ในส่วนของ Collection ได้ แล้วเราค่อย Copy Link Collection เนี้ยเอาไปแปะครับ เวลาลูกค้าเข้าในส่วนของตัว ลิงก์เนี้ยที่เราไปแปะนะ มันจะเข้าสู่ในส่วนของ Collection แล้วมันจะมีสินค้าที่เรา add ไปใน Collection นะครับนั้นๆได้เลยนะเพื่อนๆ ง่ายๆเลยเพื่อนๆทำให้ลูกค้านะครับผมเข้ามาสั่งซื้อได้เยอะขึ้น แล้วก็มองเห็นสินค้าที่เราแชร์ในส่วนของตัว Shopee Affiliate เยอะขึ้นอย่าลืมครับเป็นเทคนิคดีๆ เดี๋ยวเราไปชมกันสำหรับตอนที่ สี่ ครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดชุดคอลเลกชันสำหรับในส่วนของตัว Shopee Affiliate นะครับกรณีที่เราทำนายหน้าหรือว่าในส่วนของตัว Shopee Affiliate นะครับผมแล้วเราเอาไปโพสต์เอาไปแชร์เนี่ยบางทีนะครับผมเราเอาไปแชร์มันได้ทีละลิงก์ทีละลิงก์ใช่ไหมมันเสียเวลานะครับเราสามารถนะครับผมที่จะรวบรวมสินค้าเป็นคอลเลกชันเป็นชุดชุดได้นะครับแล้วเราสามารถ Copy แค่ลิงก์คอลเลกชันลิงก์รวมเนี่ยเอาไปโพสต์นะครับในส่วนของตัวนี้ครับผมเวลาลูกค้าเข้ามาในลิงก์เราอ่ะเขาจะเห็นในส่วนของสินค้าเป็น สิบ สิบ ชิ้นจากที่เรา add ไปในคอลเลกชันนะครับเห็นเลยนะครับเขาสามารถเลือกซื้อได้เลยในลิงก์เดียวเพียงลิงก์เดียวเราได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับเป็น สิบ สิบ อย่าลืมนะครับไปดูวิธีการ การจัดชุดคอลเลกชันในส่วนของตัว Shopee Affiliate กันครับผมขั้นตอนแรกครับผมให้เพื่อนๆไปที่แอป Shopee ครับผม ไปในส่วนของคำว่าฉันครับด้านล่างฉันนะไปในส่วนของคำว่าโปรแกรม Affiliate ครับผมพอเรามาหน้านี้นะครับเราก็จะคุ้นชินนะครับเรา Copy ในส่วนของตัวลิงก์ใช่ไหม Copy ลิงก์ไปโพสต์เลยภาพไปโพสต์เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ผมจะสอนเพื่อนๆนะครับจัดชุดคอลเลกชันครับผมอยู่ด้านบนสุดครับผมเพื่อนๆที่เห็นรายได้ที่เราขายไปค่าคอมมิชชั่นเด้งกลับมาเรียบร้อยนะครับด้านขวาของรายได้ของฉันนะครับจะมีคำว่าคอลเลกชันของฉันนะครับเพื่อนๆจิ้มไปครับผมจิ้มไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถครับผมที่จะ ตั้งค่าในส่วนของคอลเลกชันตัวนี้ครับผมเนี่ยเราสามารถที่จะลิงก์ ลิงก์ในส่วนของตัวนี้จะสามารถที่จะลบได้ สามารถที่จะ เลื่อนขึ้นลงได้นะครับอันนี้ไม่มีปัญหาครับในคอลเลกชันนะครับผมเนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าได้เลยแต่ วิธีการ add มาเนี่ยมันจะ add อย่างไรครับผมนี่ หนึ่งทางคือให้เพื่อนๆนะครับผม ไปเลือกสินค้าก่อน ไปเลือกสินค้าที่เราจะขายนะ ในส่วนของตัว Collection ครับ Copy Link Collection ไปปุ๊บลูกค้าเห็นหมดเลยอย่างเงี้ยให้เพื่อนเข้าไปที่ในส่วนของตัวสินค้าที่เราอยากขายครับ แล้วกดคำว่าแชร์ครับผมคำว่าแชร์เพื่อสร้างรายได้ครับผม กดคำว่าแชร์เสร็จเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆคำว่าเห็นเห็น mark ปะข้างล่างครับผม ตรงคัดลอกลิงก์อะตรงด้านซ้ายครับ เมนูที่อันล่างสุดเลยซ้ายสุดล่างครับผมคำว่า collection ครับ กดคำว่า collection เรียบร้อย เราก็กดบันทึกครับผมอ่าพอบันทึกเรียบร้อยนะครับผม เราก็ปิดไปก่อน อันนี้ปิดไปก่อน มันจะเข้าในส่วนของ collection เรียบร้อยนะครับผม ในส่วนของ Lazada Affiliate ครับผม เรากดเข้าไปใน collection ครับ นี่ไง เพื่อนๆจะเห็นนะ เห็นครับผมเนี่ยในส่วนของตัวลำโพงตัวนี้ใช่ไหมนี่ สามารถที่จะแชร์มันได้เรื่อยๆครับผมเนี่ยลำโพง เราสามารถ back กลับครับผม แล้วก็จะเอาในส่วนของตัวทีวี สมมติทีวีนะครับผม แชร์ กดคำว่า collection ครับผม กดอันนี้คือในส่วนของกลุ่มนะครับ แล้วก็กดทีวีอะไรก็ว่าไป หรือว่าเราไม่เลือกก็ได้ เราก็กดบันทึกไปครับผม กดบันทึกไป เรียบร้อยครับ กด back กลับครับผม กด back กลับครับผม แล้วเราก็ไปในส่วนของตัว collection ครับ ไอตัวเนี้ยหน้านี้ครับผม ตัวเนี้ยทั้งหมดเลยที่เรา add ไว้ทั้งหมดเป็น สิบยี่สิบ ชิ้นนะครับ เราสามารถแชร์ทีเดียว แล้วมีคนมากดสั่งผ่านลิงก์เนี่ย ลิงก์ที่เราแชร์เนี่ย เขาจะเห็นสินค้าในหน้านี้ทั้งหมดเลยนะ ที่เรา add ไว้เรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับผม กดที่มุมขวาบนคำว่าแชร์ครับ มุมขวาบนคัดลอกลิงก์ครับผม แล้วเราเอาไปแปะได้เลยครับผม หรือว่าคัดลอกข้อมูลเนี่ยเพื่อนๆ มีคัดลอกข้อมูลใช่ไหม แล้วเราก็ไปแปะที่ในส่วนของตัว Facebook YouTube ได้นะครับ อันนี้แบบง่ายๆเลยเพื่อนๆ เราสามารถทำด้วยตัวเองได้ง่ายๆเลยครับผม นี่ครับผม ในส่วนของ Collection ครับ เราจะลบก็ได้นะครับผม เราไม่ขายตัวนั้นนะครับ เราจะลบแล้วก็กดที่ Collection ครับ กดคำว่าตั้งค่า Collection ครับผม กดลิงก์ของฉันนะครับ แล้วเราก็ไปกดนะครับผม กดนะครับผม ลบครับผมเนี่ย อย่างเงี้ย เราสามารถที่จะลบได้ กดที่รูปดินสอครับ รูปดินสอท้ายสินค้าครับผม แล้วเราก็กดลบครับผม ในส่วนของสินค้าตัวที่เราจะลบไม่ได้ขายต่อไปแล้ว เราก็ลบได้เลยเพื่อนๆเนี่ย ลบได้เลย ทีวีเนี่ยผมไม่เอาผมก็ลบ ลบได้เลยนะหน้านี้ลำโพงตัวนี้ผมไม่เอาผมก็ลบครับ อ่า อันนี้คือง่ายๆครับผม แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเลื่อนนะครับผม เลื่อนตัวนี้เราก็สามารถที่จะเลื่อนได้เห็นปะเลื่อนได้นั่นเองเพื่อนๆ เลื่อนในตัวสินค้าตัวนี้ได้ครับผม ขึ้นลงได้เลยนะเพื่อน ในส่วนของตัวจัดหมวดหมู่สินค้านั่นเองเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นในส่วนของเทคนิคดีๆครับผมที่เราจะทำการนะครับผมที่จะจัดชุดคอลเลคชันอย่างนี้เอาไว้แบบแชร์ทีเดียวไปทั้งหมดนั่นเองเพื่อนๆ อ่า อันนี้ง่ายๆครับผมสำหรับในการจัดชุดคอลเลคชันอย่างนี้ครับผม เดี๋ยวเราเจอกันคลิปดีๆอย่างนี้นะครับผมในส่วนของการแนะนำในส่วนของการทำ Affiliate ในส่วนของ Shopee นะครับผมในขั้นตอนต่อไปครับ อันนี้ก็ฝากกันด้วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผม เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ